พบพ้อกับบ่าวยุงคนทำยางนะครับ ปะยาง 23.1-26
มันนี่บ่ถูกมันนี่บ่
เอา
เสียแบบว่า
เริ่มจากตัวนี้ไม่มีคิว
ไม่มีคิวอะ
ไม่มีคิวเห็นปะบ่าวยุง
มีคิวมีคิว
คิวเอากดลงไปครับ ออกยากบ่ตัวนี้
ก็
บ่ปานใด
ถามว่าออกยากบ่ก็มันแล้วแต่เทคนิคไผเทคนิคมัน
เอาเหล็กกระยางคัดไว้นะครับ
แม่นแม่น
เสียบแม่นนี่เลยครับบ่าวยุงครับเบิ่งเหล็กกระยางครับสอดเข้าไป งัดค่อยๆงัดขึ้นมานะครับ
เห็นเนาะ
ใส่ตีถีบถีบลงไปถีบลงไปครับงัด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 ออกมาอ๋อออกมาแล้วครับเราแหวนตัวนี้เอาออกป่ะเนี่ย
ออกออก
เอาออกกันปะ
มันบ่ออกเลยตัวนี้ เอาให้ท่าหล่อ
ต้องใส่อีเตอร์ซับนะครับต้องบ่าวยุงซับปั๊บโอ้อีเตอร์สมัยบ่าวยุงกำลัง
ก็บ่ต้องเอาออกดอกอันเนี้ยแต่ว่ามันออกง่ายเลยเอาออก
ปั๊บ
ซี่เดี๋ยวเบิ่งกัน
เนี่ยครับอีเตอร์ครับเพิ่นว่าอีเตอร์มีประสบการณ์ <laughs> เชื่อมแล้วเชื่อมอีก <laughs> เอาสับลงไปสับลงไปบ่อ๋อออกแล้วบ่าวยุ่งกันถ้าคุณออกแล้วเออนั่งกับบลาดนะครับ
เอา
เลื่อนอีกแล้วเลื่อนอีกแล้วปั๊บโอ้ยสุดยอดเลยเลย
professional
ครับ
น้องฮัดเอานี่ออกก่อนหลังคอ
อ๋อที่ผ่าลำคอป่ะครับมันต้อง
มียังไงหลังคอเลย
ผ่าลำคอตัวนี้มันฟิตแห้งเลยครับ
งาน
แต่ว่าสำหรับบ่าวยุ่งเนี่ยบ่ใส่ปัญหาโอ้ใช่ล่ะจุกมันอยู่ด้านล่างบ่บ่าวยุ่ง
งานจุดลงล่าง
เออฮะบ่าวยุ่งสำหรับบ่าวยุ่ง
นี่ไม่ใกล้ๆนี่มุมนี่
ฮะ
จุบลงยัง
ฮะ
จุบอยู่เหลี่ยมในเลย
นี่นะครับนี่ครับเห็นจุกลมมา
ถอยมาถอยมา
ครับง่ายๆสำหรับบ่าวยุ่ง
เบิ่งเบิ่งให้ไพ่เบิ่งพี่น้อง
ฮะ
นี่นี่นี่
สำหรับบ่าววุฒิมาเป็นหมู
จุบลมอยู่ด้านในเด้ออ้าว
เออนี่เด้บ่าวยุ่ง
ใส่
โอ้เหยียบตอปอ
โอ้
โอ้ยเห็นพอดีเลยเห็น
จับไว้จับไว้เดี๋ยวดึงเบิ่งก่อนมันหูนี่บ่
น่าจะแม่นอยู่นะ
ลวง
ครับเหยียบตะปูนะครับนี่
เดี๋ยวเบิ่ง
บ่ฮู้ว่าสิถึงบ่นะครับบ่าวยุ่งกำลังทำการดึงยางในอยู่เรียบร้อย
เออแม่นว่ะ
แม่นแม่นวะ
แม่นหูนี่เลย
โอ้ยสบายเลยสัน
สบายเลยเบิ่งเบิ่งนี่
ฮะ
นี่นี่นี่ดึงดึงดึงมันออกมา นี่หูหัวนี่เห็นบ่นี่ ชัดเจนอ่ะนี่ครับสเต็มเย็นนะครับ ชุดนี้นะ แผ่นปะยางในนะครับผม 53 มิลกับกาวนะครับ ปะสเต็มเย็นทำการเจียดีๆ พี่น้องนะเจียดีๆทำการท่ากาวเข้าไปเด้ออะไรพระผู้จัดการ
อันนี้ใส่กระทะ
จุบลมอ่ะมันอยู่ด้านใน
เออ
เขาต้องใส่สายแต่งเห็นนี่บ่
สายแตงสายแตงเออ
หันเอาไป
หันเข้าไปเล่นมา
งานหันเอาไปเลย
นี่บ่ที่บ่าวยุ่งเฮ็ดไว้
นี่แหละ
มีประโยชน์จังซี่เห็นบ่
งานสายแต่ง
ฟัง
นี่แหละสายแต่ง ทีแรกก็ดันเข้ามา ดันเข้ามาโลด ดัน
ดันกระทะอย่างเดียวแม่นบ่
ออกมา ดันดึงไอ้จับล้อเข้าไปพุ่นนะ เอาวุธดึงเข้าไป ดึงไป
อ่ะ
เอาไปนะ
ฮะ
ดันเข้าไปโลด
อ่ะ
ดันเข้าไป
ดันกระทะเข้ามานะครับ บ่าวยุงทำการดันกระทะเข้ามา กระเดิบกระดึบกระดึบเข้ามาทีละหน่อยนะครับ
หมุน ปล่อยเลย ปล่อยเลย บ่าววุฒิปล่อย เออ มันสิบ่ได้ภาพที่ชัดเจน
ปึ๊บ พิงเข้าไปนะครับ ครับ
นี่
เห็นสาย เอา มีฮูนะครับ นะครับ เอาขึ้นมา เอาดันขึ้นเทิงขึ้นไว้
แม่น
แล้วก็ค่อยถีบ แล้วก็ค่อยถีบเข้าไปนะครับ
นี่ เอาไปเบิ่งเข้ามาใกล้
จุกลมกับตรงแล้วอ่ะ
จุดลมมันอยู่ทางพี้ ไปทางพุ่น ทางคิ้วเอา ไปทางคิ้ว เออ คิ้วทางพุ่น
คิ้วอยู่ฝั่งพี้นะครับ
เออ แต่จุดลมอยู่พี่ทางพี้ป่ะ
โอ้ กระทะ งงวะ ฮะ
งงวะ
งงเลยเหรอ
เออ นั่นแหละของแท้
อ้าว
งงดิ จุดลมอยู่ข้างล่างเนาะ
สุดยอดเลยเลย โอ้ เฮ็ดยากอีหลีเด้อครับตัวนี้ ยากกว่าหมู่อันนั้นหลายเนาะบ่าวยุง
หมู่ใด
หมู่อันกระทะงัดอ่ะ
แม่นวะ
แม่น
ยากหรอก
เฮ้ย
ของง่ายๆ
สำหรับบ่าวยุงบ่ยากครับ
มันเป็นของเฮ็ดยากกว่านั้น
เฮ้ย สโลแกนบ่าวยุงว่า
เอา คนทำยาง
เหรอ สโลแกนแบบว่า
สโลแกนไหน
ฮะ บ่มีสโลแกนบ่
บ่มี
บ่มีเหรอ โอ้ นึกว่าสโลแกนง่ายๆ ไม่ยากๆ บ่าวยุงชอบ เฮ้ยเสีย
มันก็ต้องถอดล้อ
เออ <laughs> ฟังไว้นะครับ บ่าวยุงบ่มีเมียแล้วครับ ฝากไปถึงคนนั้นนะ
ผู้ใด
บ่ฮู้คือกัน เดาเอา เอา ต่อแล้วครับ อ่ะ ใส่คิ้วเรียบร้อยครับ
เห็นจุดลมปะ
หาจุกลมก่อน
จุดลมอยู่ไส
อยู่ฝั่งนั้น
ไสบ่มีเลยจุดลมน่ะ
เอ้า บ่เห็นอีก โอ้ย
เออ
สงสัยมันอยู่ข้างล่างวะ
หนึ่ง สอง
อ่ะ โอ้ย มันลอยอยู่พี้ได้จั่งใดเนี่ย
เออ พวกนี้จุดลมมันขึ้นแบบซี่
อ๋อ
เออ เห็นนะ ผมมีสายนี่ใส่ยากแน่นอน
เนี่ยครับ สายบ่าวยุงเฮ็ดทำพิเศษนะครับ
เออ